ละลมเย็นเย็นตะเวน คอยเห็นซอยวอยอยู่เทียมท่าป่าเป็นลันสัตว์ซ้อนตอนฟ้าสิเปลี่ยนสี จิบจับและกางกี่เอื้องไว้ขึ้นห้างดังว่าเป็นสัญญาว่ายามน้อยเย็นแล้ว เบาเบาเสียงคนแววผู้นอนหน้านอน และยืนเบื้องลำชีไหล ขอฝากทุกข์กับแม่น้ำโอ้ ยว่าไปแล้ว อยากไว้ลัง ไหลลงบางโอ้ยโอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ย ละนะ